ครับ
นะคะที่จริงๆวันนี้ไม่มีคิวมานะคะไม่ได้มา แต่ว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านน่ารักมากเลยค่ะพี่ปิงท่านก็โทรหาครูนิวนะคะ
อ่า ครับ
ท่านก็โทรเรียกแบบบอกว่าไม่ได้นะโยม
อ่า
วันนี้ต้องมานะอะไรเงี้ยค่ะหนูไปสระบุรีมาค่ะวันนี้ใช่วันนี้
นี่ ครับ สระบุรี สุดยอด
แล้วทีนี้หนูก็ เฮ้ยหนูก็ดิ่งยาวมาเลยค่ะ
ครับ
ยังเมารถไม่หายเลยตอนนี้
เมารถนะฮะผม
เมารถ
อ่า
แต่หนูอยากมาร้องเพลงที่วัดหนองพังตรูนะคะที่บ้าน่เราอยู่แล้ว
ครับ นี
หนูเคยมาครั้งแรกค่ะพี่ปิงที่นี่เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว
อ่า
แฟนเพลงเยอะมากซึ่ง
นี่ก็ยังเยอะเหมือนเดิม
ครั้งนี้เยอะกว่าเดิมพี่ปิง
นี่นะครับผม
ใช่ แต่ว่าวันนั้นหนูมา ร้องกับ backing track
อ่าก็คือเปิดคล้ายๆคาราโอเกะแหละ
กับซาว ใช่ใช่
นะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้
ครับ
หนูมาพร้อมวงของหนู เสียงปรบมือให้วงหนูหน่อยจ้า
นี่
ค่ะ วงคารามายนะคะ เดี๋ยว
ตอนหางานก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน
ทำไมคะ
เพราะด่วนด่วนจัด
ด่วนมากเลยเหรอคะ
ใช้คำว่าด่วนมากฮะ
ยังไง คุณนิวเขาทัก
แบบ
พี่ปิงรู้กี่โมงคะ
<laughs> บ่ายสองได้มั้งเนาะ
วันนี้เหรอ
เออวันเนี้ย
ตลก
<laughs> ไม่ตลกอันนี้เรื่องจริงลูกเอ้ย
จริงวะคะ
<laughs> จริง
งานด่วนโอ้โห
นี
ต้องขอ่ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพระเดชพระคุณ
ครับ
หลวงพ่อนะคะที่
นี่
ให้โอกาสหนูได้มาพร้อมวงของหนูนะคะ หลวงพ่ออนุมัติด่วนเลย
อ่า นี่
ปื๊ดเดียวเลย จัดการหมด แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อชาญชัย
ขอบคุณใครจ้าลูก นี่
ใช่ไหมคะ
อ่าผู้ใหญ่เปีย
พ่อชาญ
นะครับผมมีรถแห่มี
ค่ะ นั่นแหละค่ะ โอ
นี่เวทีใหญ่ๆแบบนี้กินเลี้ยงอะไรหาได้หมด
้อยาก สักครั้งหนึ่งนะคะ อยากร้องรถแห่
อ่า
ขอบพระคุณมากเลยนะคะจ้างหนูไปได้นะคะ
ผู้ใหญ่เปีย หาได้ด้วยนะครับผม
ขอบคุณผู้ใหญ่เปียด้วย เสียงปรบมือให้อาจารย์ชัยหน่อยจ้า
นี
เดี๋ยว่รับรางวัลก่อน คุณแม่ยืนรอนานแล้ว
นี่
แต่จริงๆนะหนูอ่ะ
ด้านล่างไหมล่ะ
จะลงไปแล้วแหละ
ได้ไหมได้ไหมนี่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 
ขอบคุณค่ะ คุณแม่ไม่ต้องขึ้นมานะคะ คุณแม่ไม่ต้องขึ้นมา เพราะว่าเดี๋ยวหนูว่าจะลงไปแล้ว
อ่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาต
อันนี้ด้วยความรักจริงๆนะครับผม
แม่ไม่ต้องขึ้นมาขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลย
นี่
เดี๋ยวไม่งั้นถ้าคุณแม่ขึ้นมา เดี๋ยวก็จะขึ้นกันมาหมดเลย
อ่า ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวน้องลงไป
ใช่เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปนะคะ
ครับ
พี่ปิงลืมเลย
ลืมอะไรลูก
คุณนิวบอกว่าเมื่อกี้
ว่า ครับ
บอกว่าให้ขออนุญาตกราบสวัสดี
ใครฮะ
สวัสดีอาจารย์ของคุณนิว
ใครฮะ
ชื่ออาจารย์ต่าย ใช่ไหมคะ อยู่ตรงไหน อาจารย์สวัสดี อ๋อ อยู่หลังเวที
นี่อาจารย์ตายนะครับผม
อ๋อสวัสดี สวัสดีค่ะ อาจารย์คุณครูหนู เพราะว่าคุณนิวบอกว่า ถ้าไม่มีอาจารย์ใต้
เป็นไงฮะ
ครูก็น่าจะเรียนไม่จบ
อ๋อแสดงว่าครูต่ายดันตลอดเลยสิ
ทำไมอะคะ
เอ้าก็เรียนไม่จบมาติดศูนย์ติดรมสอะไรครูต่ายก็ดัน นี่
ก็เอกดนตรีนะคะ
เอ๊ะ นครปฐม
ใช
ค่รับ
อาจารย์แคมป์ก็
นี่
ลูกศิษย์อาจารย์ต่ายเหมือนกัน
ลูกศิษย์
แล้วก็อาจารย์ฟิล์มด้วย
จันฟิล์มด้วยนี่
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอาจารย์ม่อนด้วยครูม่อน
จันม่อน นะครับผม
พี่ม่อน
นี่
ลูกศิษย์อาจารย์ต่ายหมดเลยนะคะ เอกดนตรีนครปฐม
นะครับผม
เสียงปรบมือให้อาจารย์ครูหนูหน่อยจ้า
นี่แหละครับผมเขาบอกว่าครูคือ ผู้สร้างคนนะครับผมเดี๋ยวด้านล่างไหม
ได้เลยพี่ปิงไปค่ะ
เนาะ นะครับแม่รอให้รางวัล
พี่ปิงจะไปกับหนูด้วยเหรอ เออ ปกติหนูร้องแบบฟออย่างงี้ใช่ไหม ไม่เคยมีคู่เลย
เนี่ยจะเป็นงานแรกแหละงานแรกที่คู่กันแหละ
ขอบคุณมากค่ะ อุ้ย
นะครับผม
เกือบแล้ว โอ้
นี่
หนูว่าฝนมันลงเม็ดนะคะพี่ปิง นิดนึง
เวทีชานชัยนี่เขาใหญ่เนาะ
โอ้ สุดๆเลยค่ะ
ถ้าเดินร้องมานะหนึ่งเพลงจบพอดีเลย
น่าจะเหนื่อย พี่ปิงทำไมวันนี้ใส่สูทชุดหล่อจังเลยคะ
ก็สาวท่าม่วงเขาบอกสวยอะสิก็เลยใส่สูทเต็มที่เราอะ
นี่ เขาบอกว่าถ้าม่วงผู้หญิงสวย
ใช่
ก็เลยใส่สูทมาเต็มยศหล่อ
เต็มยศแล้ววันเนี้ย
แล้วก็ไม่บอกกันมั้งแล้ว
ทำไมแล้ว
ใส่มามั้ง
อ๋อชอบสาวๆเหมือนกัน
ค่ะ
อ้าวขาดซะแล้ว
ฮะ อะไรนะ เมื่อกี้พี่พูดอะไรนะ
ฝนตก
แล้ว
เอาไง
ร้องหนูขอสู้สักนิดนึง
อันนิดนึง
สักสองเพลง มันปล่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็ไม่น่าจะเป็นอะไร
ไม่ต้องห่วงต้นข้าวขึ้นแล้วถ้าไม่หยุดก็ท่วมอ่ะมีสองอย่าง
สองเพลงหนูว่าฝนก็หยุดแล้ว ฮะ
นะครับผมปล่อยๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่ <laughs> นะครับผมอ่ะบทเพลงตำนานลูกทุ่ง
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ช้าๆแล้วกันช่วงนี้ครับกับน้องต้นข้าวแล้วก็รับรางวัลไปด้วยเนาะ
ได้เลยจ้า เดี๋ยวทยอยรับเรื่อยๆนะคะ สัญญาณไมค์จะถึงไหม
ถึงเมื่อเย็นลองแล้ว
จริงเหรอคะ โอเคค่ะ
สาวนครชัยศรีครับผมขับร้องโดยสาวเมืองกาญฮะ
พ่อจากสุราษฎร์ขอบคุณมากเลยค่ะ ลืมสัญญา ว่าจะรักฝังใจ ผูกพัน พี่ลืมแล้วส้มโอที่เคยว่าหวานกลับคืนคมไปแล้วหรือนั้น สัมพันธ์ก่อนเคยสดใส ลืมส้มโอ ว่าหวานจับจิต เห็นดีแล้วหรือจึงคิด ชมองุ่น ว่าหวานจับใจ นครชัยศรี พี่ลืมมันแล้วหรือไร คิดถึงสะพานเมืองใหม่ ดูหรือใจไม่มีแน่นอน คิดทบทวนใครครวนสิพี่ ก่อนเราเคยรักภักดี ฝากไมตรี รักนิรันดรนครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดลองดูความหลังครั้งก่อน อย่าลืมนคร ชัยศรี ขอบคุณค่ะ กวนน้ำพวงมาลัยให้หน่อยนะมันใส่ไม่ได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เยอะมากด้านนู้นเยอะด้านนี้ไม่น้อยน้อยด้านนู้นเยอะบานเลย เอาแล้วเพิ่มเลย
ขอบคุณค่ะ ลืมส้มโอ ว่าหวานจับจิต เห็นดีแล้วหรือจึงคิด ชม องุ่นว่าหวานจับใจ นครชัยศรี พี่ลืมมันแล้วหรือไร สะพานเมืองใหม่ ดูหรือใจไม่มีแน่นอน คิดทบทวนใครครวนเสียพี่ ก่อนเราเคยรักภักดี ฝากไมตรี รักนิรันดรนครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดลองดูความหลังครั้งก่อนอย่าลืมนคร ชัยศรี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ